คนในกะลา4ประเภทที่เราไม่ควรเสียเวลาคุยด้วย ในแต่ละวันนั้นเราต้องพบเจอกับผู้คนมากมาย และการคบคนนั้นก็มีส่วนสำคัญ ที่จะนำทางชีวิตของเราว่าจะให้เป็นไปในทิศทางไหน และถ้าเราได้พูดคุยกับคนที่มีสติปัญญา ก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีปัญญาตามไปด้วย แต่ถ้าหากว่าเราได้คุยกับคนที่จะกล่าวถึงดังต่อไปนี้ ก็จะมีแต่เสียเวลาเปล่าๆ 1. คนที่คิดว่าตัวเองถูกเสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องที่จะต้องเคลียร์กัน ถ้าคนที่เรากำลังคุยด้วยเป็นคนไม่มีเหตุผล ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของใคร เอาแต่คิดว่าตัวเองนั้นถูกอยู่ฝ่ายเดียว ถ้าเป็นแบบนี้แล้วล่ะก็ ให้คุณรีบจบบทสนทนานั้นไปเลย มันเสียเวลาเปล่าและไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะเราใช้เหตุผลกับคนแบบนี้ไม่ได้ 2. เมื่อมีอะไรเกิดขึ้น เขามักจะชอบโมโหกลบเกลื่อน ถ้าการสนทนานั้นออกมาไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ คนเหล่านี้มักจะแสดงอาการหงุดหงิด หรือทำโมโหใส่ เพราะว่าตัวเองนั้นสู้ไม่ได้ ก็เลยหวังจะจบเรื่องนั้นไป ถ้าคุณเจอคนแบบนี้ ทางที่ดีนั้น ให้นิ่งไว้ ไม่ต้องไปพูดอะไรต่อ ปล่อยให้เขาค้างคาใจไปคนเดียว 3. คนที่โชว์ว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าใคร ใครที่เจอคนในลักษณะนี้ ชอบพูดจาให้ตัวเองดูดี ขอแนะนำเลยว่าให้เลิกคุยเลิกคบ เพราะว่าคนแบบนี้มักจะคิดว่าตัวเองนั้นอยู่สูงกว่าใคร และมักมองคนอื่นต่ำกว่าเป็นเรื่องปกติ คิดแค่ว่าตัวเองนั้นเก่งกว่าคนอื่น เมื่อคิดว่าตัวเองเก่ง ก็เลยหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง นี่แหละนิสัยคนในกะลา 4. คนที่โยนความผิดให้คนอื่นอยู่เสมอ จริงๆ แล้วคนทำผิดก็ต้องยอมรับผิด และแก้ไขความผิดพลาดนั้น แต่กับคนประเภทนี้ เขาจะไม่ยอมรับผิดเลย แถมยังชอบโยนความผิดให้คนอื่น ไม่ยอมปรับปรุงตัวหรือพัฒนาตัวเองเลย เขามักคิดไปเองว่าตัวเองนั้นทำถูกแล้ว แต่จริงๆ นั้นเขาทำผิดซ้ำๆ วนอยู่แบบนี้หลายๆรอบ ไม่พัฒนาไปไหน ถ้าเจอคนแบบนี้ก็อย่าได้ไปสนใจ ควรอยู่ห่างๆเอาไว้ อย่าไปคุยด้วยจะดีที่สุด